นะ ของฝากจาก FC ของน้าเล็กฮะ ดูฮะ นี่แตงกวา ลูกใหญ่มากๆนะ ของฝากจากกาฬสินธุ์ฮะนะ ดูฮะ โอ้โห นี่ลูกหนึ่ง ลูกเนี่ยลูกนี้น่าจะได้กิโลมั้งเนี่ยโอ้ยหนักมากเลยเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
พี่น้องมันแตงกวาหรือมันฟักกันแน่โอ้โหลูกใหญ่มากๆเลยเนี่ย น้องแอร์กับกาฬสินธุ์เอามาฝากน้าเล็ก ดูลูกใหญ่มากๆนะเทียบกับหน้าน้าเล็ก ยาวกว่าหน้าเราอีกนะ นี่ดูฮะ <laughs> ใหญ่จริงๆ ทำอะไรกินดีฮะเนี่ย สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็ได้ของฝากจากน้องชายนะ ที่ทำงานนะกลับบ้านนะก็ บอกว่าอันนี้คือแตงกวาที่พ่อปลูกแบบปลอดสารในนานะ ปลูกตามคันนาตาม คือว่าตามโพนตามจอมปลวกเนี่ยนะ โอ้โหดูฮะ แต่ละลูกใหญ่มากๆเลยเนี่ย แค่ประมาณ5ลูกเนี่ย ก็น่าจะได้ประมาณสัก2กิโล โอ้โห นี่แหละของดีๆของปลอดสารอย่างเงี้ยสุดยอดมากๆเลย นะก็ต้องขอบคุณน้องแอร์มากนะที่ ยังนึกถึงพี่นะ
กลับบ้านยังนึกถึงพี่นะ
กลับบ้านยังแตงกวามาฝากอีกแถมเป็นแตงกวาแบบ
ยังเอา
ปลอดสารด้วยโอ้โห มันสุดๆจริงๆฮะเนี่ย คงหวานอร่อยนะ แน่นอนฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ พามาชมของฝากจากเมืองกาฬสินธุ์ที่น้องแอร์เอามาฝากน้าเล็ก ก็ต้องขอบคุณมากๆครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตใน Channel สวัสดีครับ